ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เติบแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าช่วงเวลาตั้งแต่ปรับ มาเป็นหน่วยงานใหม่นะครับภาคอีสานนะครับ เราก็ไม่เคยเจอหน้าเจอตากันเลย ผมก็ มีหัวหน้าคนเดียวก็คือพี่เติบนะครับ ที่เป็นหัวหน้าทางออนไลน์นะครับ <laughs> ทางออนไลน์ก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ พี่เติบก็ช่วยมาปลุกไฟในตัวผมขึ้นมาอีกทีนะครับ เพราะว่า มาเดือนแรกเราก็ขายตกเป้ากันเลย แล้วพี่เติบมาช่วยเหมือนกระทุ้งผมกระทุ้งทีม พวกเราให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องตัวเลขมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทำให้เรื่องของจิตวิญญาณเซลล์เนี่ย ผมก็อาจจะใช้คำว่า หลงลืมไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ตอนอยู่ภาคเหนือนะครับ เพราะมันขายค่อนข้างได้เป้านะครับ พอมาเดือนแรกตกเป้าเนี่ยอยู่ภาคอีสานด้วยตัวเลขใหญ่ด้วยก็ พี่เติบก็กระตุกให้พวกเราเนี่ย มาโฟกัสกันยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีที่ซานได้รับจากพี่เติบนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมีหัวหน้าแล้วไม่เคยเจอหน้าเจอตากันมาก่อนนะครับ ในตอนที่เป็นหัวหน้านะครับ แล้วก็ เราก็คุยกันโค้ชกันทางโทรศัพท์หรือทางออนไลน์กันตลอดนะครับ อันนี้ก็เวลาเกินไปไกลหน่อยแต่ผมก็คิดว่ายังไงก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เติบนะครับ จริงๆก็พี่เติบเหมาะสมกับตรงนั้นแล้วก็อีกหลาย ๆ ที่ในบริษัทนะครับ ยังไงนะครับก็ยังมีน้องๆนะครับ หลายคนที่พร้อมที่จะยังไงอ่ะถ้าพี่เติบอยากให้ช่วยเหลือเรื่องอะไรก็แจ้งมาได้เลยนะครับ อันนี้ผมและทีมงานก็คิดว่ายินดีช่วยพี่เติบกันอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็อยู่ช่วยพวกเราไปจนนู่นแหละครับ พี่ขึ้นไปอีกไกลแล้วก็น้องๆก็ขึ้นไปช่วยพี่อยู่นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็คงต้องขอแสดงความยินดีกับทางพี่เติบด้วยนะครับ ทีมงานทุกคนนะครับก็ขอขอบคุณพี่เติบที่เข้ามานะครับในการปรับจูนนะครับสร้างมาตรฐานในการทำงานของทางทีมสำนักงานขายภาคอีสานรวมไปถึงน้องๆทีมสนับสนุนกิจกรรมทุกท่านนะครับให้เข้าถึงงานที่ตัวเองรับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับที่เราได้ทำในช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็ขอบคุณพี่เติบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่เติบนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่เติบนะครับ ที่ได้รับมอบหมายให้ไปดูแลฝ่ายใหม่นะครับ ซึ่งชาเองก็มองว่านี่ไม่ใช่การลาอำลาหรืออะไรนะครับ เป็นเพียงแค่เรื่องของการ rotate งาน ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็คงจะได้มาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยากจะให้พี่เติบนะครับดูแลสุขภาพนะครับ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ด้วยลักษณะหน้าที่การงานที่จะต้องดูแลมากขึ้นนะครับ ก็อยากให้พี่เติบหันมาดูแลสุขภาพนะครับ เพื่อจะได้อยู่เป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวแล้วก็น้องๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอแสดงความยินดีกับพี่เติบด้วยครับ และขอขอบคุณพี่เติบมากๆสำหรับการดูแลพวกเรามาเป็นอย่างดี ซึ่งพี่เติบเป็นหัวหน้างานที่มีความเป็นกันเองมากๆ และคอยผลักดันน้องๆให้เติบโตในสายงาน พวกเราได้เรียนรู้กลยุทธ์เทคนิคต่างๆ มีไอเดียและมุมมองใหม่ๆที่สามารถลงมือทำกันได้จริง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับลูกค้าและบริษัทเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งผมก็จะยึดถือเป็นแบบอย่างในการทำงานต่อไปเช่นกันครับ ขอให้พี่เติบโชคดีและประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับพี่เติบด้วยนะครับ และขอขอบคุณพี่เติบครับที่คอยให้คำแนะนำดีๆในการทำงาน และ คอยดูแลทีมงานภาคอีสานเป็นอย่างดีเสมอมา ขอขอบคุณพี่เติบมากๆนะครับ
สวัสดีครับพี่เติบวิและทีมงานนะครับก็ต้องขอบคุณพี่เติบนะครับที่คอยสอนแล้วก็ดูแลทีมงานเป็นอย่างดีนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เติบกับตำแหน่งใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับพี่เติบด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคำแนะนำดีๆ แล้วก็สิ่งที่พี่เติบช่วย support พวกเรานะครับ ก็ขอให้พี่เติบโชคดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่เติบนะครับ ผมเป็นตัวแทนของทีมกิจกรรมอีสานบนนะครับ ต้อง ขอแสดงความดีใจกับพี่เติบนะครับ ที่จะรับตำแหน่งใหม่ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับการปรับเปลี่ยนนะครับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ของทางพี่เติบนะครับ ก็ขอบคุณพี่เติบนะครับที่ดูแลทีมงานเป็นอย่างดีนะครับ ก็ถ้ายังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับผมครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เติบนะครับกับตำแหน่งใหม่ที่ได้รับนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางพี่เติบนะครับที่ได้ช่วยสอนงานนะครับให้กับทางทีมนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับ
ยินดีกับพี่เติบด้วยนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณพี่เติบมากเลยนะครับ ที่ คอยเป็นห่วงเป็นใยน้องๆ แล้วก็ดูแลน้องๆนะครับ คอยช่วยเหลือน้องๆทุกอย่างนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่เติบมากเลยครับ
สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ สู้ๆครับ สู้ๆครับ
ให้นานนานเท่าไรฉันก็จะอยู่ข้างเธอ เป็นตายร้ายดีจะอยู่ตรงนี้เพื่อเธอ ทางเดินแสนไกลเธอไม่ต้องห่วงจะดูแลเธอคนคนนี้จะทำให้เธอรู้ว่า ตลอดไป มีอยู่จริง กี่ฤดูที่พัดมาเธอจำได้หรือไม่ กี่เรื่องราวที่พัดไปยังคงชัดเจน หนึ่งหัวใจที่ให้เธอคือสิ่งที่ฉันเป็น เธอจะมองเห็น ใครคนนี้เสมอ ให้นานนานเท่าไรฉันก็จะอยู่ข้างเธอ เป็นตายร้ายดีจะอยู่ตรงนี้เพื่อเธอ ทางเดินแสนไกลเธอไม่ต้องห่วงจะดูแลเธอ คนคนนี้จะทำให้เธอรู้ว่า ตลอดไปมีอยู่จริง